แกตายแล้วแต่แกตายแล้วแต่ไอ้เจ้าหน้าโง่ไอ้เจ้าจะไปล่าแบบ
ไป ไอ้ไงเอากิน จุดไหมโอ้ย
ว้ายว้ายออกไปดิ อย่ามายุ่งไอ้เจ้าปรสิตคิดว่าจะควบคุมฉันได้หรอ ไม่ไง โอ้ย นี่เรากำลังดูอันนี้อยู่นะ เอ้ยเก็บหมดไม่สนนะ
อืม มันเก่งจริงเลย
เฮ้ยนี่มัน Skibidi โดนเผานี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย โอ้โอ้ ที่กักขัง Skibidi ดบๆหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย Skibidi Toilet หัวกะโหลก
Yo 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 what's up yo yo
ตามฉันมา เออ โอ้นี่มันฐานทัพอะไรกันแน่เนี่ย ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย จะทำกันทำไม พวกเราก็มีเหมือนกันนี่นา
ฮ่าฮ่า ก็แต่ว่าภาษาก็ดีไม่ไอ ไปยาไปกินเทียบไหมสักเทียบนี่ไหม ไว้ด้วย เอาไว้ว่า
อุ้ย เจ้าหนานทีไหมดีมาก นั่นมัน
ราอย่าดี
รีบมาทุกคนรีบมาเร็วรีบมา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  เออ ตายฉันไม่ทันหรอกไอ้พวกสมองทั้งหลายไม่มีสมองทั้งหลายก็จะตายกันตามเราก็กลับ
He right, บุรีอาจจะไหน ว้า
ทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งทุกคน ไปไปรีบมาเร็วรีบมา
เดี๋ยวฉันกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด เออ ทำไมของแกวะไอ้ Skibidi ไอ้พวก Skibidi ไอ้พวก Skibidi
นายพ่อทีเถอะ มันสำคัญชีวิตจริงๆเลย
เอาไปกินนี่ไง อุ้ย